จะมารีวิวน้ำมันเครื่องตัวใหม่นะครับ Duckhams นะครับผมออกมาเพื่อตัดราคาหมูตุ๋นน้ำแดงโดยเฉพาะเลยนะครับผมแรกๆผมก็ ไม่ได้เปิดใจนะครับเพราะว่าแบรนด์ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับใช้แต่หมูตุ๋นน้ำแดงมาตลอดนะครับแต่ก่อนหน้านี้ใช้ของเชลนะครับกระปุกเทานะครับที่เคยใช้มาตลอดห้าปีนะครับผม เนื่องด้วยว่าโจทย์คือหาน้ำมันเครื่องเลทที่ไม่เกินสี่ร้อยที่มันทนทาน และถ่ายออกมาเหลือมากนะครับปกติผมใช้ของเชลเนี่ยถ่ายออกมาแล้วมันเหลือน้อยตลอดนะครับเนื่องด้วยว่ารถผมเป็นรถทริปด้วยใช้งานด้วยวิ่งส่งของด้วยแล้วก็วิ่งแก๊ปด้วยแล้วก็วิ่งทริปสองร้อยโลกรุงเทพหัวหินกลับบ้านจะมา test ให้ดูว่า ถ่ายหมูตุ๋นน้ำแดงออกมานะครับจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมเคยใส่ไปแล้วนะครับประมาณเจ็ดร้อยนะถ้ารถไม่เกินร้อยซีซีของ Honda นะ วิ่งขี่สภาพอากาศที่ร้อนจัดแดดเปรี้ยงๆเนี่ยแล้วเราไม่ได้พักรถเลยน้ำมันเครื่องก็ต้อง หายไปเป็นเรื่องปกตินะ แต่นี่คือเหลือน้อยมากนะถ้าผมปล่อยไว้อีกนิดนึงหรือ ปล่อยไว้ประมาณเดือนครึ่งรับรองสูบผมติดแน่นอนนะ ตวงน้ำมันเครื่องนะ ผมจะใช้ประมาณเจ็ดร้อยเหมือนเดิม เวฟใช้แค่เจ็ดร้อยถ้าอยากให้รถวิ่งนะ ถ้าเราเติมแปดร้อยนะครับในคู่มือรถนะมันบอกว่าแค่เจ็ดร้อยแต่ถ้าเราเติมแปดร้อยนะครับแรงดันน้ำมันเครื่องกับรอบเครื่องที่เราใช้นะ มันจะดันขึ้นกองพอดันขึ้นกองอากาศกองอากาศเปียกพอกองอากาศเปียกน้ำมันเครื่องเนี่ยรถจะวิ่งไม่ดีกินน้ำมันมากมันใส่ในเวฟได้ไหมใส่ได้ครับผมเป็นรถเกียร์ปกติ Fully Synthetic เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นตัวใหม่ออกมาได้หกเดือนนี่ดีคือยังไม่มีของปลอมนะเพราะว่าเพิ่งออกมาสดๆแล้วมาว่าสองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงครับแตกต่างกันที่ เอสเตอร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเอสเตอร์เกรดปกติทั่วไปนะครับตัวนี้จะใช้เอสเตอร์เกรดที่สูงกว่านะครับเพราะว่าฉลากเป็นฉลากเอ่อ racing นะครับ synthetic นะ ตัวนี้มาตรฐานจะได้เป็น เอส พี นะมาตรฐานใหม่ล่าสุดถ้าถามว่าเอสเตอร์ปกติกับเอสเตอร์ที่เกรดสูงกว่ามันต่างกันยังไงต่างกันที่ การทนต่อแรงเฉือนและแรงเสียดสีครับในกระบอกสูบ เอสเตอร์ปกตินะครับถ้าถ่ายออกมาของหมูตุ๋นน้ำแดง จะเหลือน้อยกว่าของ Duckhams Duckhams จะเหลือเยอะกว่านะจากที่ผมใช้งานหนักๆเลยเดือนหนึ่งใช้รอบสูงขี่ไม่ค่อยได้พักนะ Duckhams จะเหลือเยอะกว่าส่วน ข้อเสียของ Duckhams คือต้อง warm ให้อุณหภูมิร้อนขึ้นมานิดนึงถึงจะลื่นนะ ถ้าตัวนี้ ต้อง warm แต่ถ้าตรวจใช้งาน แบบรีบสตาร์ตตอนเครื่องเย็นแล้วขับไปเลยก็โมตุนดีกว่านะครับแต่ถ้าถามความคุ้มค่า เอ่อ Duckhams คุ้มกว่านะครับในราคาสามร้อยแปดสิบนะครับไม่ถึงสี่ร้อยนะครับผมของความคุ้มค่าหรือถ้าให้ผมแนะนำ Duckhams ดีกว่านะครับสามร้อยแปดสิบนะครับ